เดี๋ยว คุณพ่อกับคุณแม่บังคับให้ฉันแต่งงานกับเธอ ที่นี่ชัดหรือยัง
ไม่จริง ฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันอยากรู้เหมือนกันนะว่าเธอใช้มารยาอะไร คุณแม่ถึงได้ยื่นคำขาดว่าจะไม่กลับบ้านถ้าฉันไม่แต่งงานกับเธอ แค่นั้นยังไม่พอ คุณพ่อยังต้องเข้าโรงพยาบาลอีกเป็นครั้งที่สองเพราะฉันปฏิเสธที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไร้ยางอายอย่างเธอ คอยดูนะ ถ้าคุณพ่อเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันเอาเธอเข้าคุกแน่
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆแต่ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นความคิดของใคร ถึงฉันจะจนมากแค่ไหนแต่ฉันก็ไม่มีวันยอมรับศักดิ์ศรีของตัวเองเนี่ยทำอะไรทุเรศทุเรศแบบนี้เด็ดขาด
จะเข้าไปอะไรกันนักหนาวะ
ฉันถามจริงๆนะคนไข้ในโรงพยาบาลก็มีเป็นร้อยทำไมเธอต้องมาเลือกสนใจคุณแม่ฉันด้วย